สวัสดีครับ ผมเบิ้มจาก TorqueThailand Channel วันนี้เรามาอยู่กับเจ้ารถรุ่นใหม่จากทางโตโยต้ากับเจ้า All New Camry ใหม่ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราเดินทางจากที่กระบี่นะครับมาที่ภูเก็ตนะครับระยะทางกว่า 200 กว่ากิโลเลย เพื่อลองสมรรถนะของเจ้า All New Camry ใหม่ครับ โดยในตัวที่เราทดสอบในวันนี้จะเป็นตัว Premium Luxury หรือตัวรุ่นท็อปสุดนะครับผม ซึ่งเจ้า Premium Luxury เนี่ยก็มีข้อแตกต่างและข้อโดดเด่นที่ต่างจากรุ่น Premium แล้วก็ตัว Smart ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งในตัว Premium Luxury เนี่ยนะครับมาพร้อมกับภายใน 2 สีครับ ซึ่งจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันก็คือเป็นภายในแบบสีดำแล้วก็ภายในแบบสีน้ำตาลนั่นเอง โดยภายในสีน้ำตาลเนี่ยครับผมจะมีให้ในเพียงแค่ 2 สีคือสีนี้นะครับผมสีเทาแล้วก็สีขาวเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยก็จะเป็นภายในสีดำนะครับผมนี่คือข้อแตกต่างหลักๆ เบื้องต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการอัปเกรดในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับผมหรือระบบปฏิบัติการต่างๆ หลายอย่างเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของระบบ ADAS นะครับผมในเจ้า All New Camry ใหม่มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ใหม่นะครับพอที่มีการปรับเรื่องของตัวระยะของตัว ADAS นะครับที่มีไกลขึ้นถึง 70 เมตร จากของเดิม 50 เมตรนะครับผมแล้วก็มีองศาที่เพิ่มขึ้นถึง 15 องศาทำให้การ detect ได้อย่างละมุนละไม แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นจะมีเรื่องของระบบความสะดวกสบายครับในตัวรุ่นท็อปรุ่น Premium Luxury นะครับผมจะมาพร้อมกับตัวเบาะปรับแปดทิศทางทั้งในฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับพร้อมกับตัวดันหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นออปชั่นตัวพิเศษนะครับให้กับตัวรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมแล้วนอกจากนี้ในรุ่นท็อปเนี่ยก็มาพร้อมกับเบาะหลังปรับไฟฟ้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็น First in class นะครับผมในกลุ่ม segment เดียวกันที่ในคู่แข่งเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับผมในเรื่องของตัวเบาะหลังปรับไฟฟ้า พร้อมกับแผงควบคุมตรงกลางของเบาะหลังมาให้นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมโซนแอร์ได้ถึง 3 โซน และนอกจากนี้ยังควบคุมเรื่องของตัวเครื่องเสียง แล้วก็ตัวเบาะ ปรับได้ทั้งสองฝั่งอีกต่างหากนะครับผมซึ่งมีมาให้อย่างครบครันในเจ้า All New Camry ใหม่นี้ นอกจากนี้ในส่วนของขุมพลังเองนะครับผมก็ได้มีการอัปเกรดนะครับให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของพละกำลังนะครับและความประหยัดนะครับผมเครื่องยนต์ของเจ้า All New Camry ใหม่เนี่ยมากับเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะครับผมซึ่งในรุ่นใหม่เนี่ยมาพร้อมกับพลังแรงม้าถึง 227 แรงม้านะครับกับเกียร์ eCVT รุ่นใหม่นะครับผมซึ่งเป็นเกียร์รุ่นใหม่เลยที่มาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับซึ่งมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ในการสตาร์ทแล้วก็ชาร์จ ไฟสู่แบตนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งใช้ในการขับเคลื่อนแล้วก็ regen ของเบรกนั่นเองนะครับซึ่งทำให้เจ้า All New Camry ใหม่นี้นะได้ขุมพลังที่ค่อนข้างแรงขึ้น แล้วก็ประหยัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยทาง Toyota เคลมการขับขี่ของเจ้า All New Camry ไว้ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของความประหยัดที่มีมาให้ ซึ่งตรงนี้นะครับถึงบอกเลยว่าเจ้า All New Camry ใหม่เนี่ยมากับรูปโฉมหน้านะครับผมที่ค่อนข้างดูสปอร์ตแล้วดูเตะตาเลยทีเดียว นอกจากนี้ในส่วนหน้าตาของมันเนี่ยก็มากับหน้าตาแบบพีอูนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่ามีความใกล้เคียงกันถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gen ใหม่ที่ทาง Toyota เปลี่ยนในรถรุ่นใหม่ๆของทาง Toyota นั่นเองนะครับในเรื่องของความสวยงามเนี่ยค่อนข้างหมดห่วง นอกจากนี้นะครับในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ออปชันต่างๆที่ถูกเสริมเพิ่มขึ้นมา รวมถึงเรื่องของตัว panoramic sunroof นะครับที่มีในรุ่นท็อปและรุ่นกลางนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นข้อโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ทาง Toyota All New Camry มีมาให้ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนี้นะครับซึ่งถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูการขับขี่จริงนะครับ ที่เราลองขับจากทางกระบี่มาที่ภูเก็ตแห่งนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีการขับขี่ที่เป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
สำหรับในการขับขี่นะครับผมเจ้า All New Camry ใหม่ปี 2024 ที่เราได้ขับเนี่ยในตัวPremium Luxury ที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งจะมาในออปชันที่ค่อนข้างครบครันมากกว่าในรุ่นตัวพรีเมียมหรือตัว Smart นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะหลังที่สามารถปรับระดับได้ก็ดีนะครับผมรวมไปถึงตัวลำโพงของ JBL 9 ตำแหน่งนะครับในส่วนด้านหน้า แล้วก็เรื่องของตัว hub สะท้อนกระจกนะครับที่มีเฉพาะในรุ่น Premium Luxury เนี่ยซึ่งเป็นข้อที่แตกต่างนะครับผมกับในรุ่นตัวรองอย่างตัวพรีเมียมหรือตัว Smart นะครับ แต่นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของเบาะนะครับผมที่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่แตกต่างกันมาจากในรุ่นล่างๆนะครับผมโดยในรุ่น Premium Luxury เนี่ยถ้าเป็นสีขาวกับสีบรอนซ์ที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะมีสีเบาะภายในให้เลือกถึง 2 สีก็คือ 1 คือสีดำนะครับผมที่เราขับอยู่ตอนนี้กับอีกสีหนึ่งคือสีน้ำตาลนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ใช้งาน Camry นะครับผมในเรื่องของความพรีเมียมแล้วก็เรื่องของความหรูหรานะครับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ในตัว Premium Luxury เนี่ยก็มาพร้อมกับหนังแท้นะครับผมพร้อมกับหนังสังเคราะห์เนี่ยซึ่งเป็นหนังที่มีเกรดคุณภาพดีกว่าในตัวพรีเมียมและตัว Smart อีกนั่นอีกทางหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าตัว Premium Luxury มีความหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมส่วนในการเรื่องของภายในนะครับผมในเจ้าตัว Camry ใหม่เนี่ยก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับผมให้มีความหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตเอาไว้เช่นเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอนะผมขนาด 12.3 นิ้ว ที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเป็นจอแบบ LCD ตั้งหน้านี้นะครับผมซึ่งจะแสดงผลในเรื่องของการขับขี่ และรวมถึงการทำงานของแบตและตัว Adaptive และสิ่งต่างๆนะครับรวมถึงนี้ในรุ่นนี้ก็จะมีในเรื่องของตัววัดลมยางมาให้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าให้ความปลอดภัยและความครบครันค่อนข้างครบเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นในรุ่น Smart นะครับผมหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับผมจะไม่ใช่เป็น 12.3 เหมือนในรุ่นพรีเมียมหรือ Premium Luxury นะครับแต่ในหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับผมจะมีขนาดเท่ากันหมดทั้ง 3 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Smart หรือพรีเมียมหรือ Premium Luxury ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะผมแสดงผลค่อนข้างมีความละเอียดเลยทีเดียวนะครับผมนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมในเจ้า Camry ใหม่นี้นะครับแต่ที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคือในเรื่องของกล้อง 360 องศานะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัวพรีเมียมกับ Premium Luxury เนี่ยก็จะเป็นระบบกล้อง 360 องศามาให้ แต่ถ้าเป็นในรุ่น Smart ครับผมก็จะไม่มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับผมแต่จะเป็นแค่กล้องถอยหลังให้ปกตินั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันย่อยๆนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในเรื่องของตัวอุปกรณ์ภายในนะครับที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครัน นอกจากนี้ครับในตัว Premium Luxury ในเรื่องของระบบแอร์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากตัวพรีเมียมหรือตัว Smart นะครับผมโดยใน Premium Luxury เนี่ยจะมาพร้อมกับแอร์3โซนนะครับผมซึ่งสามารถแยกปรับได้ทั้งในส่วนของฝั่งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารต่างหากแยกจากกัน นอกจากนี้ในส่วนของด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถแยกปรับได้อีกหนึ่งตำแหน่งเป็นโซนที่ 3 นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าในตัวพรีเมียมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 โซนนะครับแต่ถ้าเป็น Smart เนี่ยก็จะไม่มีเรื่องการแบ่งโซนจะเป็นแบบปรับทีเดียว ซึ่งนั่นคือสิ่งที่แตกต่างในเรื่องของระบบแอร์ที่มีมาให้ในเจ้า Premium Luxury กับในตัวพรีเมียมและ Smart นะครับแต่นอกจากนี้ครับในส่วนของตัวช่องเสียบ USB นะครับผมซึ่งในตัว Camry ใหม่เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนจาก Type A นะครับผมมาเป็น Type C ทั้งหมด ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับผมจะมีในด้านหน้า 3 ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลังตรงชุดแอร์นะครับอีก 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับผมมาให้นะครับผมเป็น 5 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีในเรื่องของ Wireless Charging เนี่ยมีมาให้ในทุกรุ่นย่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของไลฟ์สไตล์ของคนทำงานทั่วไปเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะครับผมหรือเรื่องของ backlight หรือเรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยถือว่ามีการ ทำงานประกอบเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมมีความละเอียดละออในการทำงานได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุต่างๆ ที่เข้ามาเป็น material ในตัวของคอนโซลก็ดีในตัวแผงหุ้มประตูรวมถึงเบาะที่นั่งนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่ามีความนุ่มนวลนะครับแม้กระทั่งผิวของพวงมาลัยที่เราจับเนี่ยเราก็รู้ว่าสัมผัสได้ถึงหนังแท้เกรดดีเลยทีเดียวในการเอามาเลือกใช้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นในเจ้า Camry ใหม่นะครับตัว Premium Luxury เราขับอยู่ตอนนี้นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับพวงมาลัยปรับด้วยไฟฟ้าที่คอพวงมาลัยเหมือนในรถยุโรปแพงๆอย่างเบนซ์หรือ BM นะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อแตกต่าง แต่ถ้าเป็นในรุ่นพรีเมียมหรือตัว Smart เนี่ยก็จะเป็นแบบกลไกธรรมดาไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับแต่ก็ยังคงปรับได้สี่ทิศทางก็คือขึ้นลงได้เข้าหาตัวได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของตัวรุ่นท็อปอย่าง Premium Luxury เนี่ยก็ยังมาพร้อมระบบ Welcome Seat นะครับเวลาเรา ดับเครื่องนะครับไม่ว่าเข้าหรือออกจากรถเนี่ยตัวเบาะของผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้เพื่อให้เราออกรถหรือลงจากรถเนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ถือว่า ตอบโจทย์ความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้ค่อนข้างดีนอกจากนี้มาพร้อม memory อีก 2ตำแหน่งนะครับในเบาะคู่หน้าฝั่งคนขับนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวในส่วนของฟังก์ชันที่ถูกเสริมขึ้นมา ซึ่งทาง Toyota เนี่ยค่อนข้างใส่พวกออปชันต่างๆเนี่ยมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถือว่าก็ตอบโจทย์รถความเป็นรถผู้บริหารย่อมๆของ Toyota ไว้เช่นเดิมนะครับนอกจากนี้นะในเรื่องของเบาะอุ่นเย็นนะครับผมก็มีมาให้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมในทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับ หรือฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับก็มีมาให้ในคู่หน้าเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า ช่วยในเรื่องของลดความร้อนเวลารถจอดตากแดดอย่างเงี้ยเราขึ้นมาเนี่ยเราก็อุ่นเบาะได้ค่อนข้างดี และนอกจากนี้ในตัว Premium Luxury เนี่ยนะครับผมก็จะมีในเรื่องของหลังคา Panoramic Sunroof นะครับผมซึ่งเป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่นะครับผมมาให้อีกด้วยพร้อมกับสามารถกระดกแล้วก็เปิดได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนใช้ขับขี่นะครับผมได้อย่างมากๆเลยทีเดียว และนอกจากนี้ในเรื่องของความแข็งแกร่งของหลังคานะครับผมก็ได้มีการเสริมเรื่องของคานเหล็ก3ตำแหน่งนะครับผมในส่วนของหลังคา panoramic sunroof นะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยหมดห่วงได้เลยเพราะว่าไอ้คานเหล็กที่เป็นส่วนของหลังคาเนี่ยเขามีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้ตัวโครงสร้างของตัวรถเนี่ย มีการบิดน้อยลงนะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นจุดโดดเด่นของการที่มีโครงสร้างของหลังคาที่แข็งแรงนั่นเอง นอกจากนี้นะครับผมถ้าเป็นรุ่น Smart เนี่ยที่ไม่มีหลังคา panoramic sunroof ก็จะมีตัวเหล็กกันหลังคาให้ถึง5ตำแหน่งนะครับตรงนี้เรื่องความปลอดภัยและเรื่องของการบิดตัวของตัวถังเนี่ยก็หมดห่วงไปได้เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของหลาย ๆ สิ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับผมซึ่งใน Camry ใหม่เนี่ยได้มีการเพิ่มของการกุล้อก็ดีนะครับแผนใต้ ตัวถังรถนะครับผมตรงพื้นนะครับก็มีการกุเพิ่มแล้วรวมถึงเสา A เสา B เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มนะครับผมให้มีความเก็บเสียงได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับผมจากปัญหาในรุ่นตัวเก่าเนี่ยตัวฝากระโปรงเนี่ยอาจจะมีขนาดค่อนข้างต่ำกว่าตัวกระจกหน้าเวลาลมปะทะเข้ามาเนี่ยลมจะถูกปะทะเข้ามาที่กระจกหน้าเต็มๆนะครับผมแต่ในเจ้า Camry ใหม่เนี่ยได้มีการดีไซน์ตัวฝากระโปรงเนี่ยให้มีลักษณะเป็นนูนตรงกลางมากขึ้นนะครับผมเวลาที่ลมเข้ามาจากด้านหน้าเวลาวิ่งขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยลมจะถูกปะทะเหินขึ้นสู่กระจกไปเลย จะไม่ปะทะโดยตรงเข้ากับ ตัวกระจกหน้าเหมือนในรุ่นก่อนนะครับทำให้เรื่องของเสียงรบกวนในความเร็วสูงเนี่ยเวลาขับเร็วๆมากๆเนี่ยจากในตัวปัญหารุ่นเก่าเนี่ยได้ถูกแก้ไขออกไปแล้ว ในเจ้า Camry ใหม่ 2024 เนี่ยถือทำออกมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องความเงียบ ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับความสุขเนี่ยเราใช้ความเร็วที่ 120 เนี่ยครับผมเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับผมถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเราสามารถได้ยินเสียงภายในเนี่ยได้อย่างเงียบสงบ แล้วก็เสียงรบกวนจากพื้นถนนที่เข้ามาสู่ด้านในตัวรถเนี่ยก็ถือว่าน้อยลงมากเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมในเรื่องของการขับขี่เนี่ย ชุดพวงมาลัยเนี่ยที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็มีการปรับแต่งพวงมาลัยนะครับผมให้มีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นกว่าในรุ่นก่อนนะครับผมทำให้เรื่องของการขับขี่ของเจ้า Camry เนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งความเฉียบคมเหมือนในรุ่นก่อนนะครับผมทั้งการเข้าโค้งหรือการใช้ความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยก็ตอบสนองแปรผันตามความเร็วของเราเนี่ยได้อย่างค่อนข้างเหมาะเจาะกับเรื่องพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าให้ feeling การขับขี่ที่ใกล้เคียงกับรถยุโรปดีๆนี่เองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งในเจ้าตัว Camry ใหม่ในเรื่องของตัวชุดพวงมาลัยนะครับในเรื่องของการเข้าโค้งก็ดีหรือการควบคุม handling นะครับผมที่ความเร็วสูงนะครับถือว่าทำมาได้ค่อนข้างน่าจะถูกใจคนที่ชอบขับรถเร็วๆนั่นเอง แล้วนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับผมของเจ้า All New Camry ใหม่นะครับได้มีการปรับจูนเพิ่มขึ้นจากในรุ่นก่อนคือในส่วนของสปริงค่า K เนี่ย มีการ setting ให้มีความแข็งขึ้น แล้วก็ตัวชุดโช้คนะครับผมให้มีวาล์วกันกลับเพิ่มขึ้นถึง2 way นะครับเป็น 2 way ซึ่งตรงนี้ส่งผลในเรื่องของการ rebound ของโช้คนะยุบตัวเนี่ยครับผมมีการหนืดมากขึ้น ส่งผลในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับเวลาขับขี่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมจากที่เราลองขับเนี่ยถือว่าค่อนข้างนุ่มนวลเลยในทางตรงอย่างเงี้ยครับที่ความเร็วที่102 103ที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับผมเราสัมผัสได้เลยถึงความนุ่มนวลนะครับกับชุดล้อนะครับผมลายใหม่ขนาด 18 นิ้วนะครับผมซึ่งเป็นลวดลาย ซีกนะครับผมตัดดำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมควบคู่กับยาง Bridgestone นั่นเองนะครับผมทำให้การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยของเจ้า All New Camry เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างเฉียบคมนะครับตัวถังรถเนี่ยก็ถือว่า บิดตัวหรือมีการให้ตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยมีความเร็วสูงเวลาเข้าโค้งนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ทาง Camry เนี่ยตั้งใจทำให้เป็นรถผู้โดยสารที่ขับได้สนุกแต่ยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ตของสไตล์ที่โตโยต้าพยายามปลูกฝังหรือปลุกปั้นขึ้นมาให้เท่ากับรูปโฉมของรถนะครับที่ดูเพียวขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความโดดเด่นค่อนข้างมากนอกจากนี้ในระบบเบรกเนี่ยก็มีการเซตช่วงระบบเบรกเนี่ยให้มีการตอบสนองกับระบบไฮบริดนะให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ส่วนที่สำคัญที่สุดของเจ้า All New Camry ใหม่ก็คงเป็นเรื่องของขุมพลังนั่นเองนะครับโดยที่ขุมพลังตัวใหม่เนี่ยได้มีการปรับเซตนะครับผมให้มีพลังแรงม้าเพิ่มขึ้นมากกว่า 11 ตัวเลยทีเดียวนะครับจากเดิมที่เป็นที่ 211 แรงม้าถูกปรับเพิ่มเป็น 227 แรงม้านะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วจากนี้ครับในส่วนของเกียร์นะครับผมก็มีการปรับเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับผมให้มีความโดดเด่นมากขึ้น มีการแปลงไฟได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยในเกียร์ชุดใหม่เนี่ยมาพร้อมกับ 2 มอเตอร์นะครับผมโดยมอเตอร์ตัวแรกเนี่ยทำหน้าที่ในการสตาร์ทเครื่องแล้วก็สตาร์ทรถนะครับผมพร้อมกับในเรื่องของการ gen ไฟนะครับผมกลับ เข้าสู่แบตเตอรี่ในการแปลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีมอเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับผมทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนตัวรถนะครับผมแล้วก็ แปลงไฟจากการ regen brake นะครับผมกลับเข้าสู่แบตนั่นเองนะครับซึ่ง 2 ตัวนี้ผสมผสานกัน แล้วก็ในตัวมอเตอร์เนี่ยได้มีการอัปเกรดตัวมอเตอร์นะครับผมให้มีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของความเบานะครับผมมากขึ้นกว่าเดิมส่งผลทำให้เรื่องของความประหยัดและความแรงของตัวมอเตอร์มากขึ้นนะครับส่งผลทำให้ แรงม้าที่มีเพิ่มขึ้นเนี่ยตอบสนองการขับขี่ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ถูกปรับแต่งขึ้นมาเพิ่มขึ้น ซึ่งในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม ในรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมน้ำขนาด 2.5 ลิตรนะครับผมเบนซินนะครับอากิสัน ซึ่งให้พลังงานอยู่ที่ 178 แรงม้านะครับแต่ในเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีการอัปเกรดแรงม้าเพิ่มขึ้นเนี่ยปรับเพิ่มในเรื่องของการจูนใหม่เนี่ยทำให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 186 แรงม้าเลยทีเดียว และส่วนในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างที่กล่าวไปนะครับผมที่การที่ปรับเปลี่ยนในส่วนต่างๆ แล้วเนี่ยจากเดิมที่มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 120 แรงม้านะครับผมกับแรงบิดที่ 221 นิวตันเมตรนะครับผมแต่ในมอเตอร์ตัวใหม่นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปเนี่ยสามารถเพิ่มแรงม้าได้เป็น 136 แรงม้านะครับกับแรงบิดที่เท่าเดิมอยู่ 221 นิวตันเมตรเหมือนกันนะครับผมส่งผลทำให้แรงม้าในเครื่องยนต์ตัวเก่าที่ 211 แรงม้าเนี่ยถูกปรับเพิ่มเป็น 227 แรงม้านั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกข้อโดดเด่นของเจ้า All New Camry ที่ได้เรื่องของพละกำลังที่เพิ่มขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความประหยัดมากขึ้นกว่าเดิม โดยทาง Toyota นะครับเคลมความประหยัดของเจ้า All New Camry ไว้ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับผมกับ การขับขี่แบบประหยัดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวสำหรับในเจ้า All New Camry นี้ในเรื่องของพละกำลังที่เพิ่มขึ้น แล้วก็รวมถึงเรื่องของความประหยัดที่ยังคงไว้ได้เช่นดีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมที่ผ่านไปแล้วเนี่ยในเจ้า All New Camry ใหม่เนี่ยยังมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ถึง 4 รูปแบบนะครับผมซึ่งจะมีในรูปแบบของ normal นะครับซึ่งจะแสดงผลผ่านหน้าจอ TFT ขนาด 12.3 นิ้วตรงนี้นะครับผมก็จะมีโหมด normal นะครับผม โหมดEco นะครับแล้วก็โหมด Sport นะครับแล้วก็หัวใจสำคัญในรุ่น Camry ใหม่นี้มาพร้อมกับโหมด EV ด้วยนะครับผมซึ่งตรงโหมด EV เนี่ยนะครับผมก็จะสามารถใช้ได้ที่ความเร็วต่ำ กว่า 80 นะครับผมแต่ถ้าเกิดที่ความเร็วสูงเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้โหมด EV ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับในโหมด EV นะครับผมจะเหมาะสมกับการขับขี่ในเมืองนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มความ ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดนั่นเองนะครับผมในเวลาที่เรารถติดมากๆอย่างเงี้ยที่เราต้องการขยับทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยครับผมการใช้โหมด EV เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่เวลาที่เราเข้าบ้านหรือออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมในเรื่องของความเงียบสงบเนี่ยโหมด EV ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมที่ทาง Toyota มีมาให้นั่นเองครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยในรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นนิกเกิลไทไดนะครับผมแต่ในรุ่นใหม่เนี่ยครับได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมมาเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับหรือแบบในเดียวกับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีขนาดที่ 1.1 กิโลวัตต์ฮาวนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามีขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับรถไฮบริดครับซึ่งตัวแบตเนี่ยจะอยู่ซ่อนอยู่ไว้ ใต้เบาะที่นั่งโดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับผมแล้วจะมีเรื่องของตัวช่องระบายอากาศนะครับผมซึ่งอยู่ทางด้านข้างของเบาะหลังนะครับเพื่อ flow อากาศเลี้ยงตัวแบตนะครับไม่ให้ความร้อนนั่นเองฉะนั้นเรื่องความร้อนของตัวแบตเนี่ยจะหมดห่วงไปได้เลยทีเดียวในเรื่องตรงจุดนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการออกแบบมาที่ผสมผสานนะครับเนื่องจาก Toyota เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกรถไฮบริดมาเป็นระดับต้นๆตั้งแต่รุ่นก่อนอย่าง Prius นะครับรวมถึงในเจ้า Camry ใหม่นี้ก็ยังคงไว้ซึ่งเจตนารมณ์เหมือนเดิมนะครับผมในเรื่องของความประหยัดและก็ความแรงนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่า Toyota ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับผมที่ทำในเรื่องของไฮบริดนะได้อย่างน่าประทับใจนั่นเอง
ในส่วนสิ่งที่แตกต่างนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ทาง Toyota เพิ่มขึ้นมาคือ Toyota Safety Sense นะครับผมซึ่งในตัว Camry ใหม่ปี 2024 เนี่ยได้มีการอัปเกรดตัวของระบบ ADAS นะครับผมที่อยู่ในเจ้า All New Camry ใหม่เนี่ยครับที่มีความแตกต่างมากกว่าเดิม นอกจากเดิมเนี่ยในส่วนของตัว TSS หรือ Toyota Safety Sense เนี่ยครับผมในรุ่นก่อนหน้านี้ครับจะมีความจำกัดเรื่องระยะการจับ Detect เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 เมตรนะครับผมแต่ในรุ่นใหม่นี้มีการเพิ่มระยะความไกลของตัวเรดาร์นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นที่ 70 เมตรนะครับผมแล้วก็มีการปรับเรื่องขององศานะครับผมของการจับ Detect วัตถุต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวจักรยานหรือบุคคลก็ดีนะครับหรือมอเตอร์ไซค์นะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 15 องศาครับส่งผลทำให้การจับหรือการควบคุมหรือ detect วัตถุต่างๆหน้ารถนะครับได้มีความ smooth มากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีระยะที่ไกลขึ้นการทำงานก็จะมีความนุ่มนวลหรือในเรื่องของการเบรกก็ดีนะครับก็จะทำงานได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เฉียบคมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนอกจากนี้นะครับผมในเจ้า Toyota Camry ใหม่มีการเพิ่มขึ้นเรื่องของตัวระบบนะครับผมช่วยเตือนเวลาเปิดประตูในทั้งฝั่งผู้ขี่และผู้โดยสารนะครับผมด้านหน้าและด้านหลังนะครับเวลาเราเปิดประตูเนี่ยถ้ามีรถมาจากด้านหลังเนี่ยก็จะมีการเตือนด้วยเสียงและพร้อมกับกระพริบนะครับผมที่ตัวบริเวณกระจกนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการเตือนให้รู้ว่ามีรถมาจากด้านหลังนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ซึ่งระบบตรงนี้ได้ถูกเพิ่มขึ้นมาในเจ้า All New Camry ใหม่ นอกจากนี้ในเรื่องระบบSafety Sense นะครับผมอย่างStop and Go ก็ดีหรือในเรื่องของ Adaptive ต่างๆนะครับผมก็ยังคงมีไว้อย่างครบครันนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของกล้องแบบ 360 องศาก็มีทั้งในรุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่น Premium Luxury ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นในรุ่น Smart เนี่ยก็จะเป็นแค่กล้องถอยหลังมาให้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า Toyota Camry เนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอุ่นใจมากขึ้นกว่าเดิมและแถมทำงานได้อย่างเฉียบคม แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมซึ่งถือว่าอีกหนึ่งหัวใจหลักนะครับในการปรับเปลี่ยนครั้งใหม่นี้ของ All New Toyota Camry ใหม่ปี 2024 นี้
ในส่วนของภายในด้านหลังนะครับผมของเจ้า All New Camry ใหม่นี้นะครับในปี 2024 เนี่ยถือว่ามีการออกแบบดีไซน์เนี่ย เรื่องของ space เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ เนื่องจากในตัวแพลตฟอร์มเนี่ยยังคงเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับในตัวก่อนหน้านี้นะครับ แต่ในสิ่งที่แตกต่างกันในตัว Camry ใหม่เนี่ยในเรื่องของกันชนหรือเรื่องของหน้าตาเนี่ยส่งผลทำให้ตัวรถเนี่ยมีความยาวเพิ่มขึ้น 35 มิลลิเมตรนะครับซึ่งตรงจุดนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แตกต่างครับแต่ในเรื่องของ space ภายในเนี่ยก็ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของ All New Camry เนี่ยก็ยังคงไว้เช่นเดิมนะครับในเรื่องของความกว้างขวางผมเนี่ยเป็นคนที่มีขนาดค่อนข้างตัวใหญ่นะครับผมถึงประมาณสัก สูงประมาณ 180 หนักประมาณ100กว่าโลเลยทีเดียวซึ่งผู้ชายตัวใหญ่มากๆเนี่ยต้องบอกว่าเลยว่าพื้นที่ใช้สอยของเจ้า All New Camry เนี่ยถือว่านั่งได้อย่างสบายนะครับผมในตัวของ legroom ก็ดีนะครับเนี่ยผมนั่งนะครับผมยังเหลือ space อยู่ประมาณสัก 3-4 นิ้วได้นะครับตรงนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเพียงพอนอกจากนี้ในส่วนของ headroom นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยด้วยหลังคาที่ลาดนะครับผมอาจจะส่งผลทำให้ตัวของ headroom เนี่ยเหลืออยู่สักนิ้ว 2 นิ้วตรงเนี้ยอาจจะแตกต่างกับในตัวของ เรื่องของพื้นที่ใช้สอยการนั่งนะครับผมแต่ยังคงนั่งได้อยู่ครับแต่ถ้าเป็นคนที่สูงประมาณ170เนี่ยตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของความสูงของ headroom นะครับผมจากการนั่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวสิ่งที่สำคัญที่สุดในรุ่นตัว Camry ตัวใหม่นะครับ All New ตัวใหม่นี้ครับก็คือในเรื่องของตัวรุ่นท็อปอย่าง Premium Luxury ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับในช่วงหลังเนี่ยจะมีเรื่องของตัวควบคุมเบาะ โซน3นะครับหรือโซนด้านหลังเนี่ยมาให้นะครับผมซึ่งตรงนี้จะควบคุมผ่านหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดรวมถึงตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผมจะสามารถควบคุมในส่วนต่างๆได้หลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับผมในเรื่องของแอร์หลังนะครับซึ่งจะถูกแบ่งเป็นโซน3โซนนะครับผมซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น Premium Luxury เท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถควบคุมแอร์จากตรง dashboard ตรงกลางตรงนี้ได้เลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการควบคุมเครื่องเสียงจากชุดหน้านะครับผมซึ่งเป็นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับแบบไร้สายเนี่ยก็จะมีมาให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างดีสำหรับคนที่นั่งตอนหลังอย่างนี้นะครับผมและนอกจากนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการ ปรับตัวเบาะนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์น่าจะมีอยู่เพียง segment เดียวนะครับใน กลุ่มรถตอนนี้นะครับผมที่สามารถปรับที่นั่งเบาะแถวหลังได้ตอนหลังได้นะครับผมซึ่งมันแบบปรับไฟฟ้าก็จะมีเพราะใน Camry ใหม่ปี 2024 นี้นะครับผมซึ่งตัวเบาะตัวนี้สามารถควบคุมผ่านหน้าจอตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งจะสามารถควบคุมผ่านได้ทั้งแยกทั้งซ้ายและขวานะครับผมอย่างเราปรับด้านขวาเนี่ยสังเกตได้จากตัวเบาะตัวนี้นะครับก็จะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเนี่ยปรับได้ค่อนข้างสูง ชิดประมาณเกือบ90 องศาเลยทีเดียวและสามารถปรับเอนกลับเข้าไปได้นะครับซึ่งตรงนี้สามารถควบคุมผ่านไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจากตรงนี้นั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของม่านบังแดดด้านหลังนะครับที่ปรับไฟฟ้าครับซึ่งเรากดจากปุ่มตรงนี้นะครับผมก็สามารถปิดด้านหลังได้ครับแต่ถ้าเปิดเป็นในด้าน ตรงกระจกด้านหลังนะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแบบแมนนวลนะครับผมซึ่งเราสามารถเปิด ปิดตัวนี้ได้จากการควบคุมตรงนี้นะครับแบบแมนนวลนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า มีความโดดเด่นสำหรับผู้บริหารนะครับ ในเรื่องของความสะดวกสบาย นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเบาะ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ผมซึ่งเราสามารถควบคุมเบาะนะครับ ผมปรับเลื่อนได้จากตรงข้างเบาะตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมซึ่งจะสามารถเลื่อนเบาะขึ้นลงได้นะครับ จากตรงนี้ให้เพิ่มพื้นที่ให้กับผู้นั่งตอนหลังนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของตัวแอร์นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของเจ้า All New Camry กับตัว Premium Luxury ก็คือสามารถแบ่งแอร์ได้เป็น 3 โซนนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีควบคุมผ่านทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารในโซนหน้าทั้ง2โซนนะครับและส่วนด้านหลังก็จะเป็นโซนที่ 3 ที่สามารถควบคุมผ่านตัว dashboard ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้คือความโดดเด่นในเจ้า Premium Luxury คันนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีระบบ แท่นเสียบนะครับผม Type C นะครับอีก 2 ตำแหน่งอยู่ใต้แอร์นี้ให้กับการใช้งานนะครับผมในการชาร์จหรือตอบโจทย์เรื่องไลฟ์สไตล์หรือในการชาร์จพวกโน้ตบุ๊กหรือตัวแบตเตอรี่ได้นะครับจากมือถือเนี่ยครับผมก็ถือว่าให้ความสะดวกสบายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่โดดเด่นที่ รถคู่แข่งใน segment เดียวกันเนี่ยไม่มีนั่นเองในเจ้า All New Camry ใหม่นี้นะครับ แต่นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของเบาะหลังนะครับผมเนื่องจากในตัว Premium Luxury เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองครับจะไม่สามารถพับตัวเบาะหลังเนี่ยลงมาได้นะครับผมแต่ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ถือว่ายังคงไว้ซึ่งความกว้างขวางเช่นเดิมนะครับผมโดยเฉพาะในที่เก็บตอนหลังเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของเจ้า All New Camry นะครับในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับที่สามารถบรรจุถุงครอบ2ถุงเนี่ยหรือกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เนี่ยก็ยังคงเก็บไว้ได้เช่นเดิมครับส่วนใต้ที่เก็บสัมภาระตอนหลังเนี่ยครับผมก็จะไม่มีเรื่องของยางอะไหล่มาให้ แต่จะมีในเรื่องของปั๊มลมกับตัวน้ำยาอุดล้อมาให้แทนนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นความมาตรฐานของรถยนต์สมัยใหม่ตอนนี้แล้วนั่นเอง
หลังจากที่เราได้ขับขี่เจ้า All New Camry นะครับผมเส้นทางจากกระบี่มาที่ภูเก็ตแห่งนี้นะครับผมซึ่งจากทางที่ Toyota ได้เคลมเรื่องของความประหยัดของเจ้า All New Camry ไว้ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมในการใช้งานจริงเนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 100ถึง120 บางช่วงก็อาจจะมี 140 บ้างนะครับผมซึ่งอัตราเฉลี่ยที่เราทำได้นะครับอยู่ที่ 19.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ถือว่าความประหยัดของเจ้า All New Camry เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับกับเส้นทางที่เราขับขี่เนี่ยเป็นทั้งทางลาดชัน แล้วก็มีการใช้โค้งเล่นโค้งค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งถือว่ามีการใช้คันเร่งเนี่ยสับกันไปสับมาตลอดนะครับผมโดย handling ของเจ้า All New Camry เนี่ยถ้าเกิดใครได้ลองขับในรุ่นก่อนหน้านี้จะสัมผัสได้นะครับว่าค่อนข้างขับดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ในรุ่นใหม่เนี้ยถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจยิ่งกว่าเดิมนะครับผมพวงมาลัยมีความเฉียบคมแล้วก็มีความแม่นยำสูงขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมแบบรู้สึกได้ นอกจากนี้ก็มีการออกแบบในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับทำให้เจ้า All New Camry เนี่ยตอบสนองเรื่องการขับขี่ได้ดีขึ้นด้วย All New Camry เนี่ยถือว่านุ่มนวลขึ้นกว่าเดิมอย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบายที่มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นเบาะหลัง ที่เราได้มีโอกาสได้ลองนั่งนะครับผมหรือถึงวงเบาะหน้าเองที่มี Welcome Seat ทำให้การขึ้นลงรถเนี่ยถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวสำหรับคนตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับที่มีการปรับจูนให้มีความ ขับขี่ได้สนุกขึ้นนะครับผมซึ่งสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นอีกข้อดีหนึ่งของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับผมซึ่งถือว่าทำให้การขับขี่เนี่ยถือว่าน่าประทับใจเลยทีเดียว ต้องยอมรับว่าในกลุ่มคู่แข่งของ Toyota Camry ในบ้านเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะรถของจีนนะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยที่มีราคาค่อนข้างถูกกว่า แต่เรื่องกลไกของราคาตลาดครับหรือการค้าต้องยอมรับว่า Toyota อาจจะเสียเปรียบที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐของไทยมากเพียงพอนะครับผมเพราะเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าของจีนเนี่ยนอกจากได้เรื่องของภาษี0%แล้วเอง ทางภาครัฐของจีนเองก็มีการสนับสนุนเรื่อง ส่วนลดต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกทำให้ทางจีนเนี่ยสามารถทำราคารถได้ถูกกว่าทางรถทางญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าเป็นต้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุด ข้อด้อยนะครับผมที่ทำให้โตโยต้าเนี่ยไม่สามารถทำราคาได้ใกล้เคียงกับคู่แข่งครับแต่ในเรื่องฟังก์ชันหรือความคุ้มค่าหรือความทนทนเนี่ยหรือศูนย์บริการหลังการขายนะครับต้องยอมรับว่าโตโยต้าเนี่ยทำมาได้น่าประทับใจด้วยศูนย์บริการกว่า 450 แห่งนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีและเครื่องยืนยันของความ คงทนแล้วก็ความยอดเยี่ยมของโตโยต้าได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ผู้ขับขี่นะครับผมหรือว่าต้องการความคุ้มค่าหรือต้องการความล้ำสมัยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ต้องลองเลือกดูนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ทีมงาน TorqueThailand Channel เดี๋ยวข้างหน้ามาลองดูครับว่าเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถรุ่นใดต่อไปครับผมไว้พบกันครับ สวัสดีครับ